เช็คเลยรถเราสุ่มเสี่ยงไหม 5 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ถูกขโมยมากที่สุดในไทย มีรุ่นอะไรบ้าง MotoRival จะพาไปดูกันสำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในประเทศไทย นอกจากจะต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของประเทศไทยในเวทีระดับโลกแล้ว รถหายก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราได้ยินอยู่ตลอด โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมสูงในตลาด แต่รู้กันไหมว่ารถเหล่านั้นมีรุ่นอะไรบ้าง โดยข้อมูลที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นข้อมูลจาก CIB หรือตำรวจสอบสวนกลาง ที่ได้ให้ข้อมูลว่ารายงานรถหายในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์นั้นต่างก็มีที่มาจากผู้กระทำผิดกลุ่มเดียวกัน โดยจะมีแก๊งโจรขโมยรถจากฝั่งไทยและกลุ่มทุนจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะนำรถเหล่านั้นไปปล่อยต่อ ซึ่งรถยอดนิยมที่ถูกขโมยกันก็คือ 1. Honda PCX Premium Scooter ยอดฮิตที่คนไทยก็รู้กันดีว่ารถรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากขนาดไหน เปิดตัวรุ่นใหม่ทีไรก็เป็นกระแสได้ตลอด เพราะเป็นรถบ้านที่ใช้งานได้จริง แต่ก็มีภาพลักษณ์ดูพรีเมียม ขี่แล้วขิงเรื่องฐานะได้พอประมาณ 2. Honda Click รถสกูตเตอร์ประจำบ้านอีกรุ่นที่แชร์พื้นฐานร่วมกับรถรุ่นก่อนหน้า pcx มีอะไรดี รถรุ่นนี้ก็มีเหมือนกัน แต่จะมาพร้อมกับขนาดตัวรถที่เล็กกว่า และน่าจะเหมาะกับผู้ขับขี่ที่มีรูปลักษณ์ไม่ใหญ่นัก 3. Honda Wave รถแม่บ้านเกียร์วนรุ่นนี้พวกเราก็คงไม่ต้องอธิบายให้มาก เพราะทั้งทน ประหยัด ซ่อมบำรุงก็ง่าย อะไหล่หาไม่ยาก แม้แต่ช่างซ่อมในดินแดนห่างไกลที่สุด ทุรกันดารที่สุดก็สามารถซ่อมได้ ถือเป็นรถที่ฮิตมาตั้งแต่ก่อนการมาถึงของยุค automatic ด้วยซ้ำ 4. Honda Scoopy รถ automatic สายแฟชั่น หน้าตาน่ารักใช้งานง่าย ถ้าคนไทยยังชอบ กลุ่มทุนจากประเทศเพื่อนบ้านจะไม่ชอบได้ยังไง ถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่ารถที่เป็นที่ต้องการในตลาดมืด ก็คือรถกระแสหลักของตลาดในบ้านเราเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งบ้านเราและบ้านเขาต่างก็มีความต้องการของลูกค้าที่คล้ายกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถเหล่านี้หาได้ง่ายทั่วไป เลยง่ายที่จะตกเป็นเป้าหมาย และอันดับสุดท้ายคือ 5. Yamaha Grand Filano ตัวฮิตจากค่ายส้อมเสียง เพราะนอกจากรถ automatic จะมีตลาดและความต้องการที่มากกว่ารถแบบมีเกียร์แล้ว มันยังมีหน้าตาที่ดูสวยงามแตกต่างจากรถรุ่นอื่นบนท้องถนนพอสมควร เราจึงจะไม่แปลกใจว่าถ้าโจรต้องเลือกรถสักรุ่นจาก Yamaha ก็คงจะหนีไม่พ้นรุ่นนี้ นอกจากนี้ตำรวจสอบสวนกลางยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยว่าตลาดของเพื่อนบ้านเราแต่ละประเทศก็มีความต้องการเรื่องสภาพรถและงบประมาณที่แตกต่างกัน ประเทศเมียนมาและกัมพูชาต้องการรถรุ่นใหม่สภาพดี ส่วนประเทศลาวนั้นจะเน้นแค่รถที่พอใช้งานได้ เน้นงบน้อยซ่อมถูกเป็นหลัก ความจริงแล้วแอดฟอร์ดก็คิดว่าน่าจะมีรถ big scooter อยู่สักรุ่นใน list นี้แต่ดันไม่มีเฉยเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ตลาดประเทศเพื่อนบ้านเราอาจจะไม่ได้ฮิตรถ big scooter มากขนาดนั้นก็ได้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย